สวัสดีครับ ก็สวัสดีนะครับ พี่ๆแม่แม่ FC นะครับโตเกียวมิวสิกทุกๆคนเลยนะครับ สวัสดีบ้านสรวนนะครับ บ้านฮักเพื่อนๆพี่ๆศิลปิน บ้านฮักเพื่อนๆพี่ๆแดนเซอร์ แล้วก็พี่ๆเพื่อนๆทีมงานทุกๆคนนะครับ เบื้องหน้าเบื้องหลังเลยนะครับ วันนี้แม็กก็จะมาขอบคุณนะครับมาลัยน้ำใจใน อี พี ที่ สี่สิบหก นะครับ ทุกคนก็เป็น อี พี ที่สนุกมากๆเลยนะครับ ว่าเขาเรียกว่าเป็นเวทีชีวิตซีซั่นสองใช่ไหมครับ ทุกคนที่เราได้มาเขาเรียกว่าโชว์ศักยภาพแล้วก็ทำผลงานนะครับ เพื่อที่จะแบบว่ามอบความสุขให้กับคนดูนะครับ แล้วแม็กก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับ อี พี ที่ สี่สิบหก นี้นะครับ เวทีชีวิตซีซั่นสองที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ยินดีกับแชมป์นะด้วยนะครับ ทุกคนก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ไม่ว่าใครจะชนะเราก็ยังแบบ เอ่อทำงานส่งมอบความสุขให้กับทุกๆคนอยู่เหมือนเดิมนะครับ ทุกคนยังรักกันแล้วก็ยังแบบเป็นทีมเวิร์กที่ดีเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวก็จะมาเริ่มเลย เนื่องด้วยไม่ใช่เออต้องพูดก่อนว่าเนื่องด้วยแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ เออเดือนนี้เป็นเดือนที่แม็กเข้ามาโตเกียวก็จะเหมือนกับครบรอบหนึ่งปีนะครับแม็กเข้ามาช่วงประมาณปลายๆเดือนเนาะจำได้ประมาณ อี พี ที่ ยี่สิบหก หรือ ยี่สิบเจ็ด ประมาณนี้นะ ถ้าแม็กจำไม่ผิดนะทุกคนนะ ทุกคนก็น่าจะจำแบบตอนที่เปิดตัวได้เนาะโอเคหวังว่าทุกคนก็แบบว่าเออจะจำแม็กได้แล้วแม็กก็ดีใจที่เราอยู่กันมาถึงแบบปีหนึ่งแล้ว แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ยังรักแล้วก็สนับสนุนแล้วก็ห่วงใยแม็กตลอดนะครับ คอยแนะนำคอยติชมนะครับ เพื่อให้แม็กพัฒนาแล้วก็โตขึ้นในทุกๆวันนะครับ เดี๋ยวดูบ้างว่าจะมีอะไรบ้างนะครับทุกคน ก็เลยนี่เลยนะครับ อันนี้เป็นช่อดอกไม้นะครับ นี่ดอกไม้ เป็นช่อดอกไม้นะครับ ขอบคุณช่อดอกไม้จากพี่เฟิร์นนะครับ ดูพี่เฟิร์นเขียนการ์ดอวยพรด้วยนะทุกคน พี่เฟิร์นเขียนว่าหนึ่งปีกับการเข้ามาเป็นครอบครัวโตเกียวมิวสิคขอให้มีความสุขกับงาน ที่ทำให้เป็นที่รักและที่ชื่นชอบของแฟนคลับตลอดไปนะครับ พี่เฟิร์นนะครับ ก็ขอบคุณพี่เฟิร์นนะครับนี่ นี่เลยต่อไปอะไรเนาะ อันนี้ อันนี้จะเป็นจากรวมหลายๆคนนะครับ จากบ้านสรวนนะครับ ทุกคนมีอันนี้ ถึงวันนี้เป้าหมายยังอยู่อีกไกล เดินไปพักไป แต่ถ้ายังมีลมหายใจยังไงก็ถึงนี้ อันนี้ของมิโนะขอบคุณมิโนะมากนะครับมิโนะน่ารักมาก แล้วก็อันนี้นะครับ อย่าดูถูกตัวเองว่าไม่เก่งที่อยู่มาได้ถึงทุกวันนี้ก็เก่งที่สุดแล้วสู้ต่อไปนะ อันนี้พี่แจนนะครับขอบคุณครับน่ารักอะ มีเขียนคำไว้ด้วยชอบ แล้วก็นี่ อย่าดูถูกตัวเองว่าตัวเองไม่เก่ง ที่อยู่มาได้ถึงทุกวันนี้เก่งที่สุดแล้วสู้ต่อไป อันนี้ป้าติ้วนะครับป้าติ้วขอบคุณครับ แล้วก็มีนี่อีกนะครับยังไม่หมด ถ้าคิดว่ายังไหวจงอย่าหยุด แต่ถ้ามันถึงที่สุดก็จงอย่าฝืนนะครับ อันนี้พี่ออยเกาหลีขอบคุณมากครับ ก็จริงๆเป็นกำลังใจที่ดีให้แม็กมากๆนะครับ ก็กำลังใจมีส่วนสำคัญมากๆให้เราตั้งใจแล้วก็ผลักดันแล้วเราก็สู้ต่อไป ขอบคุณทุกคนนะครับน่ารักมาก จริงๆไม่ได้อ่านเลยเพิ่งมาอ่านวันนี้จริงๆเพราะแบบว่ายุ่งๆกันตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ นี่มาถึงต่อไปนะครับ อันนี้ก็ของบ้านสรวนอีกเช่นเคยนะครับ แต่อันนี้แต่อันนี้ไม่ได้มีการ์ดนะ แต่ทุกคนก็อวยพรกันในบ้านแบบให้แม็กเยอะมากนะครับวันนี้ขอบคุณบ้านสรวนน่ารักมากเป็นดอกไม้เหมือนเหมือนดอกไม้เขาเรียกไหม feel เหมือนเหมือนหนังจีนอะหนังจีนมันจะมีดอกไม้แบบนี้ใช่ไหมทุกคนขอบคุณมากนะครับ เย่ แล้วก็ต่อมา อะไรดี เอ่อเอาเป็นอันแรกที่ <laughs> อันนี้ดีกว่านี่นี่อันนี้มีเขาเรียกว่าเป็นสายคล้องเหรอ สายคล้อง congratulation แม็คศรัน นะครับ congratulation แบบนี้ฮ่าฮ่าฮ่า ต่อมาเราเอาเป็นที่มีชื่อดีกว่าเนาะแบบจริงๆมีชื่อทุกอันนะครับแต่ว่าแม็กจะอันไหนที่เป็นของที่ต้องแกะเดี๋ยวแม็กจะมาแกะให้ดูนะโอเค อันนี้เป็นมงกุฎมาลัยนะครับถ้าเอ้ยมงกุฎดอกไม้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ เอ่อพี่แจงให้มานะครับ น่ารักมาก <laughs> แล้วก็อันนี้ผมเมื่อคืนที่เก็บเข้ามาเพราะว่าแบบฝนตกด้วยนะครับ ทุกคนเราของเยอะมากขออนุญาตนะครับ อันนี้ ผมไม่แน่ใจ อันนี้ก็น่าจะน่าจะเป็นของบ้านสรวนเรานะครับ ทุกคนแล้วก็จะมีมีแม่แม่พี่ เอฟ ซี ทุกคนนะครับขอบคุณครับ ยังมีอีกนะครับ อันอันไหนที่ไม่มีชื่อแต่ว่าผมไม่ได้พูดชื่อก็ขอโทษด้วยนะครับ อันนี้ก็ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวไล่ไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ นี่อันนี้น่าจะเป็นอันเดียวกันแต่ว่าน่าน่าจะหลุดนะครับ ทุกคนน่าจะหลุด อันนี้น่าจะหลุดนะครับ แต่เป็นอันเดียวกัน ขอบคุณครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบเดียวกันเนาะขอบคุณขอบคุณครับ แล้วก็จะมีนี่นี่อันนี้มีมีชื่อเขียน กำลังใจให้น้องแม็กจากมัมอ้อนี่บ้านมัมอ้อจากบ้านฮักพี่กีตาร์นะครับ ขอบคุณมากๆครับ แล้วก็มัมอ้อยบ้านฮักน้องอาร์ตนี่นะแล้วก็พี่แอนนาบ้านฮักน้องบอลจากน้องหมิวบ้านฮักสามเต้าขอบคุณมากครับ น่ารักมากจริงๆแบบทุกคนที่แบบ support แม็กตลอดทุกคน support แม็กเยอะมากไม่ว่าจะเป็นแบบบ้านเพื่อนๆแดนเซอร์ด้วยกันพี่ๆศิลปินหรือว่าทีมงานทุกคนนะครับ อันนี้ อันนี้มีเขียนชื่อไหมอ๋อนี่ไง อันนี้จากพี่อ้อมนะครับพี่สุแล้วก็มีเก็บนะครับมีเป็นอะไรอ่ะเป็น เป็นเสื้อเป็นเสื้อแขนยาวอุ้ยน่ารักมากเขาเรียกว่า นี่ ยาน แล้วก็โอเคแล้วก็นี่นะครับขอบคุณมาลัยน้ำใจนะครับเป็นบ้านทางน้องอาร์ตบ้านฮักเต้าหยีให้มานะครับขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณครับ แล้วก็มาดูของขวัญนะครับทุกคนว่ามีอะไรบ้าง จริงๆอันนี้แม็กแอบแกะไปแล้ว แต่ข้างในอันนี้แม็กยังไม่ได้ดู ตอนนี้แม็กแกะไปแล้วคืออันนี้ครับที่นิโมให้มาจะเป็นนี่พวงกุญแจเป็ดเอ้ยไม่ใช่เป็ด อะไรน่ารักมากเอาห้อยกระเป๋าแล้วนี่ชอบ <laughs> เอามาดูว่าคืออะไรมันเป็นเสียงอ่ะน่าจะ โอ้เป็น อ๋อ อ๋อ มันคือนี่ทุกคน เอ๊ะน่ารักอ่ะ <laughs> เป็นเหรียญนะมีชื่อด้วย Happy Anniversary นะครับนี่เอ๊ะน่ารัก น่ารักมากแต่ว่ามันต้องกระจายเหรียญเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหลุดออกเราขออนุญาตเก็บก่อนนะ ขออนุญาตเก็บก่อนแล้วก็เดี๋ยวมีอะไรอ่ะ ไม่ใช่อันนี้อันเล็ก อันเล็กแต่ไม่จิ๋วอันเล็กแต่ใจใหญ่อันเล็กแต่รักเหมือนกันแผนกจบ แผนกจบอันจิ๋วอันจิ๋วแต่คุณภาพดีมากเพราะว่าแม็กใช้อยู่แต่นี่เป็นสเปรย์ล็อกหน้าไว้แต่งหน้าขอบคุณครับอันนี้คือได้ใช้จริงชอบนะครับทุกคนอะไรที่ซื้อมาแล้วได้ใช้จริงชอบมากจิ๋วแต่แจ๋วนะบอกเลย แล้วก็อะไรเลยอันนี้มีเกตนะคะฝ่ายบัญชี <laughs> พี่เกตพี่เกตฝ่ายบัญชีโอ้พี่เกตซื้อพัดลมให้ พี่เกตซื้อพัดลมให้ ขอบคุณครับตอนนี้มีพัดลมประมาณ สามพัน แล้วแต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้มีว่าทำหายจริงไม่ได้ทำหายอยู่ครบทุกตัวนะครับแค่แม็กไม่ได้ชาร์จแบต ขอบคุณพี่เกตครับแล้วก็ นี่อันนี้จาก อันนี้จากบีก๊อปนะครับอันนี้โหทีมแม่จะมีทีมแม่ทีมเพื่อนนะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับในตุ๊กตานี่มีเขียนด้วยว่าเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเราจะดูตุ๊กตาก่อน Thank you for three hundred sixty-five day of smile ขอบคุณสำหรับสามร้อยหกสิบห้าวันนะครับที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มความพยายามไม่เคยท้อกับใครสู้ๆนะแสดงกำลังใจให้ไปตลอดนะครับพี่แต้วบ้านสรวนนะครับขอบคุณครับนี่ผมคิดว่าผมน่าจะได้เอาไปไปนอนบนรถนะ นั่นแหละแล้วก็ถัดมานะครับเป็นนี่ครับอุ้ยอะไรอ่ะน่า บอยลอนดอนผมไม่แน่ใจคืออะไร อะไรอ่ะ เดี๋ยวมาแกะดูพร้อมกันนะครับทุกคน คืออ๋อโอ้แว่นตาอ๋อ เป็นแว่นตาแบบพับได้ทุกคนนี่ ไปแครบ แครบโอเคแล้วได้ผมพรุ่งนี้ผมใส่เลยขอบคุณมากอันนี้ขอบคุณมากครับอันนี้ผมก็ จะรักษาอย่างดีเลยเพราะว่าใส่แว่นช่วงนี้ใส่แว่นแล้วเขาก็จะมีอะไรมีผ้าเช็ดมาให้นะครับขอบคุณครับเดี๋ยวเราเก็บไว้กันแล้วมีอะไรอีก เดี๋ยวมันจะมีที่แกะยากสุด <laughs> แล้วก็มีนี่อันนี้อะไรอ่ะอันนี้ของ อ๋อนี่อยู่นี่อันนี้จากทีมเพื่อนรักเห็นไหมเนี่ยนี่มีทีมเพื่อนรักด้วยนะครับจาก พี่นัตตี้นะครับทีมเพื่อนรักอ๋อเป็นรองเท้าแน่ๆใช่ไหม โอ้ขอบคุณครับมีเป็นรองเท้านะครับคนสีขาวโอ้จะพยายามรักษาให้น้องอยู่นานๆนะครับ <laughs> ขอบคุณครับจะได้ใส่เดี๋ยวเก็บไว้ใส่แบบใส่ไปเที่ยว นะ แล้วมาดูชิ้นสุดท้ายนะครับทุกคน ทีมแม่มีจัญญา ผมจะแกะไงดี ชิบ อืม ค่อนข้างที่จะหนาแน่นแน่นหนา อึ๊บ เอามาลุ้นกันมันคืออะไร ขออนุญาต ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตแบบลื้อเลยได้ไหมอ่ะเนาะ ไม่อะ คน อย่างจ้าบ เอาล่ะทุกคน ต่อไปเราจะมาร้องเพลงผ่านไลฟ์กันนะครับ โอ้ยมันคือลำโพงที่มีไมค์จิ๋ว อุ้ย นี่ไมค์จิ๋วด้วย เดี๋ยวเราแกะดูได้ไหมอ่ะเดี๋ยวเราแกะดูนะว่า นี่ เป็นไงล่ะ ไปเจอกันเลย ขอบคุณนะครับน่ารักมากนี่ ขออนุญาตปิดกล่องก่อนนะจ๊ะใช้สกิน โอเคเราใส่ไว้ในกล่อง ก็ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณกำลังใจนะครับจากบ้านสรวนจากมิมีแม่แม่พี่พี่เพื่อนทุกๆคนเลยแล้วก็ขอบคุณกำลังใจจาก เอฟ ซี โตเกียวมิวสิคทุกๆคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านฮักศิลปินทุกๆบ้านบ้านฮักทีมแดนเซอร์เองทีมเบื้องหน้าเบื้องหลังนะครับทุกคนก็ขอบคุณนะครับที่มอบของขวัญแล้วก็มอบกำลังใจให้แม็กอย่างนี้มาโดยตลอดนะครับก็หวังว่าเราจะอยู่ด้วยกันไปนานๆแล้วแม็กก็จะตั้งใจทำงานแบบนี้ตลอดไปมอบความสุขให้กับทุกคนตลอดไปนะครับก็ขอบคุณมากๆครับวันนี้ก็สุดท้ายแล้วก็ขอบคุณบอสด้วยนะครับที่เอ็นดูแล้วก็เเขาเรียกว่าช่วยให้เรานะครับได้มีแบบ พี่แม่ เอฟ ซี แล้วก็ให้เรามี งานทำ <laughs> ใช่ต้องบอกว่าให้เรามีงานทำแล้วก็ให้เราได้ทำในสิ่งที่เรารักในสิ่งที่เราชอบแล้วก็ช่วยส่งเสริมผลักดันทุกๆคนในค่ายเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่มีแม็คศรันนะครับวันนี้ก็ไปแล้วทุกคนบ๊ายบายดูคลิปให้จบเลยนะรักนะครับทุกคน บ๊ายบาย